หลังจากที่เราเตรียมเครื่องของเราเสร็จแล้ว เราก็สิเอาหม้อของเราขึ้นมาค้างไฟ ใส่น้ำต้มถิ่มไว้ให้มันร้อนนะจ้า แล้วเราก็สิใส่หอมแดง ใส่กระเทียม คนอร์หมูสองก้อน ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด รากผักชี พริกไทยดำ พริกไทยดำนี่เราก็สิทุบมาแล้วนะจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา 6 ช้อนโต๊ะนะจ้า หลังจากนั้นเราก็สิใส่น้ำตาลบักพร้าวลงไป 3 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำหวาน 2 ช้อนโต๊ะ คันแม่นผู้ใดมักสีจางๆแหน่ เราก็สิใส่ช้อนเดียวก็ได้เนาะจ้า แต่ว่าอันนี้แม่อันดาอยากได้สีเข้มแหน่ก็เลยใส่ 2 ช้อน แล้วเราก็สิใส่ซีอิ๊วขาวลงไป 3 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหรือซอสฝาเขียว 3 ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็สิใส่ผงชูรสของเราลงไป 2 ช้อนชา ผงชูรสคันแม่นว่าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะจ้า แล้วเราก็สิมาคนให้ส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างละลายให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็สิใส่น่องไก่ติดสะโพกของเราลงไป เราก็สิต้มถิ่มไว้ให้มันเดือด ถิ่มไว้ประมาณ 30 นาทีเนาะค่ะ แล้วเราก็สิมาทยอยช้อนฟองมันออก